สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย Channel นะครับผมตอนนี้เขาเปลี่ยนหลอดไฟของป้าย เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินแดงนะครับพี่น้องหลังจากที่อันเก่ามันเป็นสีเหลือง สีนวลแล้วมันสว่างโพดเราก็เลยเฮ็ดใหม่เปลี่ยนใหม่ครับเป็นสีน้ำเงิน รู้สึกว่าหลอดนี้จะไม่ติดนะนี่ ตัวปอปลาเนี่ยมียังล่ะถ้าสีใบนายเจ้าของบ่สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวแล้วนะปอปลาเนี่ยนี่ตัวโค้งมันพอดีนี่นี่รอบเบื้องตอนกลางคืนตรงนี้เขาก็เฮ็ดสีใหม่เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ป้ายโลโก้ อันนี้เป็นโลโก้นะครับ ตั้งแต่ขึ้นร้านเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับ ที่จริงตัวนี้ที่อยู่เทิงหลังคานะครับอันนี้เขาใหญ่ลงมา ปิดกั้นเวที มองเวทีพอดีครับ ไปไหน ไปไหน
ไปเต้นให้ต้องไปออกกำลังกายไปเอาตังค์ทอน
ไปรับลูกมาด้วยเด้อ
ยังเรามืดๆเลยแหละกว่าจะไปกว่าจะออกกำลังกายเสร็จ เขายังไม่โทรอ่ะ
นี่ครับพี่น้องครับกำลังทำป้ายสีนะครับผม เปลี่ยนสีหลอดไฟที่เรียบร้อยนะครับเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 17 นาฬิกา 17 นาฬิกาโดยประมาณนะครับถ้า17 5 โมงแลงเอาง่ายๆว่าพี่น้อง5 โมงแลงกับพนักงานกับมากับเอาถือไปด้วยเลยตังทอนพี่น้องให้แคชเชียร์นะครับครับวันนี้เขาก็ใส่ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาถามมาเบิ่งตอนกลางคืนนะครับ ที่เขาเปิดไฟอันนี้เขาก็เปิดไว้แล้วนี่เขาเปิดแล้ว เราได้ไฟนะครับ ไปซื้อไฟเบิดพัทยาบ่มีพี่น้อง ได้ไปซื้ออยู่ที่ร้านนำชัย คนอีสานนำชัยนะครับ เป็นคนอีสานมันขายให้พอดีว่าเพิ่นมีสีน้ำเงิน ตอนแรกว่าจะเอาหลอดสีแดงเพิ่นบ่มีนะครับข้างในก็ใกล้สิเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องใกล้สิ 100% แล้วครับ ตอนนี้ให้แค่ 90% นี่ครับ 90% ครับก็เหลือห้องน้ำห้องแคชเชียร์ ครับบาร์น้ำ กับแม่บ้าน ทำความสะอาด ปิดผ้าดำนะครับ
ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว
บ่เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวพนักงานเขามันถูพื้นอยู่
เออใช่ไหม
มันแท้เนาะ <laughs> บ่ <laughs> ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วครับนี่ก็ 80-90% ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวช่วงค่ำๆนะครับจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเขาเปลี่ยนหลอดไฟแล้วมันสีงามบ่อันนี้ก็ว่างามเด้ อันนี้ก็งามแล้วเด้อันนี้เขาเปิดไฟแล้วเด้ครับพี่น้องนี่ สีน้ำเงินถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไกลๆกัน แล้วก็เป็นเส้นสีเขียวนะครับสีเขียวแล่นบนหลังคา แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งอยู่หลังคาตัวเก่านะครับ อยู่ที่แผ่นหลังคาตัวเดิม อู้นอันเก่านะครับมันก็สิมีอันนั้นเปลี่ยนสีได้ครับ ตัวนั้นก็เปลี่ยนสีได้นะครับเป็น7สีเลย อันสูงๆพุ่นนะครับพี่น้องเห็นอันสูงๆพุ่น ครับ ช่างมันก็ต่อถังน้ำ เพื่อจะเข้าห้องน้ำ ตัวใหม่เหลือแต่ทาสีติดประตูข้างในเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ช่างเพิ่นเลิกงานไปแล้วครับ 90% ไปพี่น้องนี่ให้ 90% พี่น้อง มาพัทยาพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมา ศิลปินอีสานเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อแลงจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าเปิดไฟ แล้วสีป้ายเฮาสิสวยสดงดงามกันบ่เดี๋ยวเฮามาเจอกันตอนแลงอีกครับ ครับพี่น้องครับยามมื้อคืนเปิดไฟเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยป้ายไฟเฮาสีน้ำเงินนะครับ ออกฟ้าๆแน่จังหน่อย เป็นไงครับคุณใด โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องเบิ่งแล้วซอยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ พี่น้องครับ